ตัวที่เขารับประกันว่ามันคือราชาของสารต้านอนุมูลอิสระก็คือ หลายคนถามว่าเอ๊ะอนุมูลอิสระมันทำให้เกิดโรคอะไรได้บ้าง วันนี้เดี๋ยวคุยกันแล้วกัน 5 โรคสำคัญที่เกิดจากเรื่องของอนุมูลอิสระที่มากเกินไป ข้อแรกโรคหลอดเลือดหัวใจเส้นเลือดหัวใจตีบก็จะทำให้เกิดเรื่องของ oxidized LDL มันก็จะเป็นตัวการที่ทำให้เกิดเรื่องของเส้นเลือดหัวใจมันตีบมากขึ้นเรื่อยๆ หนักมากๆเนี่ยสุดท้ายก็คงจะต้อง 1 ไปทำเรื่องของ stent 2ใส่บอลลูนหรือบางคนเนี่ยต้องกินยาตลอดชีวิต ถ้าไม่ทันก็อาจจะตุยได้ ข้อที่ 2 ก็คือเรื่องของโรคมะเร็งจริงๆแล้วอนุมูลอิสระเนี่ยมันทำลาย DNA ของร่างกายเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเซลล์ถูกอนุมูลอิสระทำให้เกิดปัญหาเรื่องของการอักเสบบ่อยๆ ก็จะทำให้เซลล์เหล่านั้นน่ะกลายร่างกลายเป็นตัวอ่อนมะเร็ง และสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นมะเร็ง มีอันดับที่ 1 ก็คือเรื่องของมะเร็งตับ อันดับที่ 2 ก็คือมะเร็งปอด อันดับที่ 3 ก็คือมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก 4 ก็คือเรื่องของมะเร็งเต้านม โรคที่ 3 ก็คือโรคที่เกี่ยวกับระบบสมอง 2 โรคที่คนเป็น 1 เรื่องของอัลไซเมอร์ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเรื่องโรคพาร์กินสัน คือโรคที่มันสั่นๆมันทำอะไรแล้วก็จับอะไรไม่ได้ โรคที่ 4 ก็คือกลุ่มโรคเบาหวาน มันก็จะทำให้เรื่องของอินซูลินในร่างกายเราเนี่ยเกิดการทำงานได้น้อยลงทำงานได้แย่ขึ้น เรียกว่าดื้ออินซูลิน ก็คือเบาหวานชนิดที่ 2 สารอนุมูลอิสระมันมีเอฟเฟกต์ทำให้เกิดเรื่องของเบาหวานตามมา แล้วก็โรคที่ 5 โรคที่เกี่ยวกับตา ตาเสื่อมกระจกตาเสื่อมวุ้นตาเสื่อม ซึ่งพวกนี้มันเกิดจากการที่มันมีสารอนุมูลอิสระเพิ่มมากขึ้น สิ่งที่อยากจะบอกทุกคนนะครับคือ 5 โรคทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยวิธีการป้องกันเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงการรับความเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเรื่องของอากาศ เรื่องของการเพิ่มการออกกำลังกายลดความเครียดแล้วการนอนหลับที่ดี แต่สิ่งที่สำคัญมันเป็นเรื่องของการป้องกันให้ดีทั้งในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระ การเพิ่มภูมิคุ้มกัน มีการพิสูจน์ชัดเจนก็คือเรื่องของรับประทานสารต้านอนุมูลอิสระ มันมีเยอะแยะมากมายไปหมด ไม่ว่าจะเป็นจากพืชจากผักหรือว่าจากผลไม้ต่างๆนานาแต่ว่าตัวที่เขารับประกันว่ามันคือราชาของสารต้านอนุมูลอิสระก็คือแอสตาแซนทีนนั่นเองครับ